สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดแชร์กดเยอะๆนะคะค่ะคลิป2เราไปดูผู้ชายขายผ้าครามกันนะคะ ไม่รู้ว่าเดือดเนื้อร้อนใจอะไรนักหนา เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็เจ้าของช่อง เอ่ยชื่อผมชัดเจน แล้วคุณไปคอมเมนต์ท้าทาย ไปว่าผมต่อให้คุณว่าไอ้แคะ ไอ้เตี้ยไม่รอด เพราะเจ้าของช่องเอ่ยชื่อบูมน้อยชัดเจน ไม่รอด ผู้ชายสองคนนี้ก็ไม่รอด ได้รับหมายแล้วบอกด้วยนะ รวยไม่ใช่เหรอครับ จบปริญญาโทไม่ใช่เหรอครับ จบโทแล้วไงอะครับ จบโทแล้วไง พื้นเพแต่เริ่มเดิมทีก็อยู่ร้อยเอ็ด
ค่ะในไลฟ์นี้ของบูมน้อยเนี่ยได้ แจ้งค่อนข้างจะชัดเจน ว่า ไอ้ภาพในชุมชนที่เป็นหัวหมายฟ้อง วันที่19อะไรนั่นนะฟ้องใครแน่นอนนะคะ ก็พูดถึงเป็นผู้ชายสองคนจริงๆเป็น FC สาวิตรีและก็บอกว่าเนี่ยได้รับหมายแล้วบอกด้วยนะ บูมเองถ้าได้รับหมายแล้วก็ช่วยบอกทุกคน เหมือนกับเวลาที่ตัวเองไปฟ้องใครแล้วก็เอาออกมาพูด เวลาตัวเองถูกฟ้องก็ช่วยบอกด้วยละกันนะจ๊ะ แฟร์ๆกันละกันดีกว่านะบูมแฟร์ๆกันเพราะปกติอย่างเวลาป้าพูดถึงบูมเนี่ยก็ เอาภาพเอาอะไรออกมาชัดเจนและสิ่งที่บูมพูดก็คือ เป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในคลิปป้าที่มีการพูดถึงบูมชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเม้นอะไร ก็ไม่รอดนะคะในส่วนตัวบูมเอง ก็น่าจะแฟร์ๆบ้างนะเวลาว่าคนอื่นเขาเนี่ยก็อย่าไปเลี่ยงบาลีนักเลยเอามันตรงๆดีไหมจ๊ะ ที่ตลกก็คือว่าเหมือนกับ สะใจที่ตัวเอง เหมือนกับเรียน น้อยกว่ามีการศึกษาน้อยกว่าแต่สามารถฟ้องคนจบปริญญาโทได้ แต่ไอ้ประโยคตอนท้ายเนี่ยบูมเองก็เป็นคนร้อยเอ็ด บูมใช้คำว่าเป็นคนร้อยเอ็ดไม่ใช่เหรอได้ค่ะเหมือนกับ การเป็นคนร้อยเอ็ด บูมเอาคำว่าเป็นคนร้อยเอ็ดไปบูลลี่คนอื่น มันเหมือนกับว่าการเป็นคนร้อยเอ็ดเป็นเรื่องไม่ดีตัวเองก็เป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ อย่าไปใช้ถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเอง ไปด้อยค่าว่าโอ๊ยจบโทแต่เธอเป็นคนร้อยเอ็ดไม่ใช่เหรอ อะไรแบบนี้มันจะทำให้คนมองและเข้าใจแบบนั้นได้นะคะ ในส่วนที่คนเห็นตัวอย่างแล้ว เวลาจะมาเม้นอะไรในคลิปดิฉันนะคะ อย่าบอกว่าดิฉันเป็นเนี่ยเป็นเพราะอียานอย่างงู้นนี่คนนั้นคนนี้เลยโดน แต่ละคนรู้ตัวว่าเม้นอะไรและรู้ตัวว่าดิฉันพูดอะไรตรงๆดิฉันคงไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเองไปนั่งทำเหมือนคนอื่นที่เวลาจะวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิใครเลี้ยวไปลดมาอีนั่นอีนี่อีนู่นอีนี่นะคะ เดี๋ยวบูมเองก็คงจะได้รู้ว่าการไม่เอ่ยชื่อ ก็โดนฟ้องได้เช่นกัน
นะอันนี้ฝากให้คิด ประเด็นไหนอีกทีนี้พี่ ประเด็น USA ก็ผ่านไปเนาะแมนจูเนาะถ้าจะคิดไม่ได้ก็เรื่องของเธอนะครับ ประเด็นไหนอีก เรียบร้อยครับ ขอออกตัวนะ พี่เตเนาะ การที่พี่แสมเนี่ยบอกว่าจะฟ้องไอ้ยายยุจังอะไรนี่ใช่ไหมครับไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ คือยายานเนี่ยลักษณะนิสัยนี่ของผู้หญิงคนนี้คือจะจับให้เขามาชนกัน จะเชื่อมให้เขาเกลียดกัน ไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่เกี่ยว พี่แซมไม่ได้เกี่ยวกับ ผู้ชายสองคนนี้แล้วพี่แซม เขาไม่ได้มีประเด็นกับผู้ชายสองคนนี้ เพราะฉะนั้นป้ายานอย่ามั่วครับ เหมือนกับมั่วบอกว่าผมไปเอาผ้าจากพี่เมลีมาขาย หาหลักฐานมาจาก
ถ้าเรามองคำว่าตั้งสมมติฐานเป็นคำว่ามั่วคนเราคง ในการ ทำคดีอะไรของตำรวจเขาก็ต้องตั้งสมมติฐาน ไปตามหลักการ ไม่ได้แปลว่าตำรวจมั่วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้เราได้ยินชัดเจนคนที่เข้าไปเม้นคือสเลเตใช่ไหมจ๊ะสโลสเลสเลเต ว่าไงจ๊ะสเลเตหวัดดีจ้ะหวัดดีจ้ะ เข้าไปถามอยู่นะ แล้วก็มาพูดถึงกรณีที่ ดิฉันเอา วรรคหนึ่งของบทความที่ หยุดสัมแพม พูดถึง ยุจังแล้วก็มีการพูดประโยคตรงที่ว่าคือเขาเป็นอวตารเนี่ยเขาฟ้องใครไม่ได้แต่เขามีศักยภาพพอถ้าสมมุติว่า จะฟ้องเขาสามารถที่จะจ่ายให้ใคร ที่มีปัญหากับคนนั้นอยู่แล้วฟ้องแทนดิฉันถือว่ามันเป็น ลักษณะ general ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดเฉพาะกรณียุจังแต่พูดถึงว่า ใดๆก็ตามที ถ้าเขาต้องการจะฟ้องใครจริงๆ แล้วเขาเป็นอวตารฟ้องไม่ได้ เขาสามารถที่จะหา ตัวแทน หรือหา คู่ชก สนับสนุนเหมือนกับที่ดิฉันบอกเนี่ย ดิฉันไม่ฟ้องไอ้ไหล แต่ถ้าใครจะมีปัญหากับไอ้ไหลจะฟ้องไอ้ไหลแล้วถ้าข้อมูล มันได้ ดิฉันก็พร้อมจะสนับสนุน อันนี้ดิฉันพูดตรงๆดิฉันก็พูดไปนะคะ ไม่ได้มีบ่ายเบี่ยงอะไรเลย ดิฉันก็เลยมองว่าสิ่งที่แสมแพมพูดหมายถึงอย่างนี้ แล้วอย่าบอกนะคะว่า แสมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร กับผู้ชายคนที่คุณพูดถึง เพราะตัวแสมเองเวลาแสมโพสต์แสมรู้ว่าแสมพูดถึงใครใส่ เสื้อ ใส่ของปลอมแบรนด์ของปลอมอะไรทำนองนี้ มันก็มีการโต้ตอบกันอยู่ แล้วโตๆกันขนาดนี้ ใครเขียนอะไรแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่หมายถึงใคร ทุกคนรู้จริงไหม เพราะฉะนั้นฉันไม่ได้มาเสี้ยมให้ใครทะเลาะกัน เพียงแต่มองว่าบุมน้อยเนี่ยอยู่ในฐานะที่ดิฉันมองว่าสภาพคล่องไม่ค่อยมี คนที่สภาพคล่องไม่ค่อยมี มีครอบครัวต้องเลี้ยงดู แต่ยังเจียดเงินไป ฟ้องคนนั้นคนนี้อีกถึง2คนก็จะเป็น2คดี หรือไม่ก็มีจำเลย2ในคดีเดียวมีจำเลย2คน อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจ นะ แต่ ดิฉันมองว่าบุมน้อยขาดสภาพคล่อง การจะชักเอาเงินทุน หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าขอความช่วยเหลือจากทนาย เดี๋ยวได้เงินจากการฟ้องอันนี้แล้วค่อยจ่ายให้ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือไม่ก็มันเป็นจังหวะที่ตรงกันกับที่แสมเนี่ยโพสต์ขึ้นมา ฉันก็เลยมองว่าเป็นไปได้หรือไม่ ที่จะมีการสนับสนุนตรงนี้กัน เห็นทุกคนออกมาพูดถึงประเด็นนี้ บางคนก็บอก อุ๊ย ทำไมงานหยาบ ทำไมโยงมั่ว ดิฉันมองว่า ถ้าดิฉันงานหยาบโยงมั่วจริงๆเนี่ย ดูทำไมตื่นเต้วกันจังเลยเนาะ <laughs> ดูดิ้นดิ้นพี่กล ดูดิ้นดิ้นพี่กลค่ะ ในเรื่องของผ้าคามก็ดูดิ้นดิ้นพี่กลนะคะ ดิฉันไม่จำเป็นต้องหาหลักฐาน ดิฉันตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเอง ไม่ได้เหรอคะ คนเป็น YouTube แล้วก็มองนั่นมองนี่ วิพากษ์วิจารณ์นั่นนี่ ตั้งข้อสังเกตไม่ได้เหรอคะ ดูดิ้นดิ้นพี่กลอีกเหมือนกันนะเรื่องนี้
หาหลักฐานมาอย่ากล่าวหาลอยๆแล้วหลังจากที่ยายานโพสต์ ภาพผมอัดคลิปแล้วเอา ภาพผมที่ผมโพสต์เรื่องผ้าคามเอาไปแปะอยู่ใน ปกคลิปตัวเองนั้น และก็มี FC ไปคอมเมนต์ สาปแช่งผมขอให้ผมเจ๊ง ป้ายาน ผมถามหน่อยครับ ป้ากลัวอะไร ผม ขายผ้าคลุมไหล่ผืนละ400-500ผมขายได้ ไม่ได้มี กฎหมายข้อไหนห้ามว่าผ้าคามห้ามขายต่ำกว่าผืนละ400ผม จะขายผืนละ100มันก็เรื่องของผม ไปหาหลักฐานมา อย่ามากล่าวหาลอยๆ ผมถามหน่อยครับว่า ไอ้ผ้าคามที่ผมเอามาขายนี่ เขาผลิตให้กับลูกสาวคุณแค่คนเดียวล่ะ ลายเนี้ยสี เนี้ย หลายๆลายที่ผมเอามาขายเนี่ย เขาผลิตให้ลูกสาวคุณแค่คนเดียวแหละครับ แล้วไปว่าลูกสาวพี่เมลีเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่น เด็กคุณก็ไม่เว้นแล้วคุณบอกว่าคุณรักเด็กมันย้อนแย้ง ลูกสาวคุณล่ะครับ ลูกสาวนอกไส้ คุณนี่ก็เพิ่งไปผ่าตัดมดลูกมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง เนื้องอกในมดลูกก็ไปผ่าตัดออกเกือบเป็นมะเร็ง ลูกสาวคุณก็เจ็บป่วย นะเพราะฉะนั้นพี่ๆดูพฤติกรรมของคนเหล่านี้นะ เวลามันพูดอะไรออกมาเนี่ยนะ คือมันทำให้เราได้รู้ว่า เที่ยวแต่เป็นกระจกไปส่องคนอื่นแต่ไม่ส่องตัวเอง ทำตัวเป็นกระดาษทรายไปขัดเกลาคนอื่นแต่ในใจตัวเองไม่ยอมขัดเกลา สันดานคนเหล่านี้จะเป็นแบบนี้
ที่บูมพูดมาดิฉันว่าออกจะเข้าเนื้อบูมอยู่นะจ๊ะ นะ ออกจะเข้าเนื้อบูมอยู่ว่าแล้วพูดจาอะไรก็ควรจะต้องระมัดระวังบ้างอย่าให้มันเข้าเนื้อให้คนฟังก็นั่งอมยิ้มพูดก็ไม่ดูตัวเจ้าของอะไรทำนองนี้นะคะ วรรคแรกก็พูดดูถูกดูหมิ่น บ้านเกิดเมืองนอนไปทีหนึ่งแล้วเพราะการที่พูดว่า ได้ข่าวว่าเป็นคนร้อยเอ็ดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอฟังแล้วก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยจบปริญญาโทแต่มึงเป็นคนร้อยเอ็ดนะ มันเป็นการที่มองว่าใครถ้าใครเป็นคนร้อยเอ็ดมันจะต้องดูไม่ดีใช่ไหมแม้ว่ามึงจะจบปริญญาโทอันนี้ตลกค่ะ อันนี้ตลกเพราะเจ้าของเองก็เป็นคนร้อยเอ็ดเหมือนกันจริงหรือเปล่า แล้ว ดิฉันไม่ได้กล่าวหานะคะ การที่คุณจะไปเอาของเมรีมาขายดิฉันมองว่า มันไม่ได้เป็นการกล่าวหาคุณจะเอามาขายถ้ามันเป็นจริงนะมันไม่ได้เป็นการเสียหายอะไรเลย ก็นี่ไงของมันคาอยู่ไม่ได้ใช้ก็เอามาขายต่อคุณเองคุณยังพูดเลยของที่คุณขายเนี่ยถูกมากใครจะซื้อไปตุนไว้ไปขายเอากำไรก็ได้มันก็เหมือนกันมันก็เหมือนกับเมรี ซื้อของสาวิตรีเอาไปไว้แล้วไม่ได้ใช้ซื้อไปตุนแต่คนอื่นถ้าเขาซื้อไปตุนแล้วเขาต้องไปขายเอากำไร แต่ถ้าเมรีซื้อไปตุนแล้วเอามาให้คุณขาย แบบขาดทุนอันนี้มันจะแปลกๆอยู่เท่านั้นเองแต่มันไม่ได้เป็นการกล่าวหาอะไรมันไม่ได้เสียหายถ้าคุณจะเอาของเมรีมาขายจริงไหมคะ ฉันเพียงแต่ ตั้งข้อสังเกตตรงที่ว่าทำไมขายได้ถูกขนาดนี้ ทำไมขายได้ถูกขนาดนี้ แล้วลดราคาไวมาก นั่นก็คือเหมือนกับคุณไม่ได้มีต้นทุน เพราะฉะนั้น คุณได้มาโดยไม่มีต้นทุน คุณก็ไม่ขาดทุน ขายได้เท่าไหร่มันก็เป็นกำไรของคุณทั้งหมด ฉันแค่มองตรงนี้แค่ตั้งข้อสังเกต ไม่ได้กล่าวหา ไม่ต้องเดือดร้อนมากมายค่ะ มันไม่ผิดเลยถ้าคุณจะ เอาของเมรีให้ผ้าคุณมาฟรีๆแล้วคุณเอามาขายได้ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ มันผิดตรงไหนเราจะต้องไปกล่าวหาทำไมล่ะคะ เพียงแต่ตั้งข้อสังเกตให้มันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นอยู่ เท่านั้นเอง แค่คุณพูดข้อมูลคุณก็ไม่ถูก ฉันไม่ได้พูดว่าลูกสาวของเมรีเป็นมะเร็ง อย่ามั่วสิคะ ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น ฉันพูดว่าเมรีเนี่ยซื้อผ้าพวกนี้ไปตุนเอาไว้ เพราะตั้งใจ จะมอบเป็นของชำร่วยเป็นของแจก เพราะว่าลูกชายจะบวชนะคะ ลูกสาวคง ไม่บวชชีนะคะ ปกติถ้าใครบวชชีต้องหนีรักสถานเดียว เพราะลูกชายจะบวช แม่ก็เลยเตรียมของ พื้นอะไรที่เป็นไทยไว้นะคะ ไว้เป็น ไม่รู้ที่บวชมันต้องมีผ้าไหว้มีผ้าอะไรอย่างนี้หรือคือเป็นของแจกของชำร่วยที่จะเอาไว้แจกในงานบวชของลูกชาย แต่ปรากฏว่าลูกชายไม่ได้บวชเพราะเมรีบอกกับทุกคนว่าลูกป่วย ที่ฉันพูดนี้ไปเอามาจากไหน ลูกสาวเมรีเป็นมะเร็ง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเมรีมีลูกสาวด้วย ฉันรู้แค่ว่ามีลูกชาย มีลูกกี่คนฉันก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามีลูกชายนี่แน่ๆรู้ แล้วเวลาที่ ลูกปิดเทอมเมรีถึงจะกลับเมืองไทย ได้ตอนช่วงลูกปิดเทอม เพราะไม่งั้นก็ต้องอยู่ดูแลลูกตัวเองที่ญี่ปุ่น ฉันรู้แค่นี้ แล้วบุมน้อยไปเอามาจากไหนเมรีมีลูกสาวเป็นมะเร็ง ฉันพูดเหรอ ฉันพูดอย่างนั้นเหรอ นี่แหละค่ะคือการเล่าเรื่องต่อนั่งพูดไปเรื่อย บางทีดิฉันไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้าคามดิฉันไม่ได้พูดดิ้นเพราะโกรธ เพราะอะไรที่เธอเอาผ้าคามมาขายก็เห็นอยู่ แต่เพียงตอนแรกก็เห็น ว่า เขาขายได้ราคาถูก ทุกคนก็พูดเหมือนกันขายได้ราคาถูก แต่มันจะเป็นของอย่างเดียวกันไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ ทุกอย่างมันมีหลายเกรดหลายราคา เหมือนกางเกงช้าง เหมือนของหลายๆอย่างที่บุมน้อยเคยเอามาขายสาวิตรีขายอะไรบุมน้อยพูดเอง ว่าบุมน้อยจะขายตามให้หมด จะดั้มราคาลงไปคือจะตัดราคาบุมน้อยเป็นคนพูดเอง จริงไหม อันนี้ฉันมาประหลาดใจตั้งข้อสังเกตตรงที่ว่า เพิ่งขายไปไม่กี่วันเองผืนละ500ลดหัวภาพลงมาและไอ้คนที่ซื้อคนแรกคงจะว่ากูไม่น่ารีบซื้อวันแรกเลยเนาะ ถ้ารออีก 2-3 วันนี่กูได้ลดลงไปอีก100อะไรทำนองเนี้ย นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ฉันพูด แล้วก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมเพราะเมลีเนี่ยมีตุนไว้เยอะมากมีตุนไว้ประมาณที่เอามาขายนั่นแหละ ถ้าลดได้มากก็คือตัวเองไม่ขาดทุนอะไรหรอกเพราะของ ได้มาโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรหรือเปล่า ก็แค่นั้นแต่ดูดิ้นมากนะจ๊ะ <laughs> ออกมาดิ้นเอาออกมาดิ้น ดูดิ้นจริงๆ
อย่าเอาไปพูดให้คนทะเลาะกันเลยแค่นี้ก็โดนหลายคน ใช่ครับถามว่าทำไมผมจึงตัดสินใจฟ้องผู้ชายสองคนนี้ผมเก็บ หลักฐานมาเป็นเดือนแล้ว แล้วผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเขาเดินทางมาเนี่ยยังไงได้เจอกันนะผมมั่นใจว่าคดีมีมูล เพราะเขาเม้นด่าผมเต็มคาราเบล ผมเก็บ เพราะเจ้าของช่องแต่ผู้ชายสองคนนี้ แต่ผมต้องขอบคุณเขานะพี่เต นะ ผมอัดหน้าจอผมเก็บหลักฐานหมดเพราะว่าเจ้าของช่องเนี่ยเขาฉลาดนะเพราะว่าเขาไปยืนยันตัวตนเขาไปลงคลิปว่าช่องนี้เป็นตัวของเขาเอง <laughs> คนหนึ่งเป็นข้าราชการครูเขาก็ยืนยันตัวตนของเขาเองเขาโพสต์เองว่าเขาเป็นครูอยู่โรงเรียนนี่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  อีกผู้ชายคนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ โรงแรมอะไรนะออกออกออกอะไรนะออกออกออกอะไรนะ ก็มีหลักฐานชัดเจนทุกอย่างคุณจะปฏิเสธไม่ได้เลยผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาอ่ะจะมาช่วยคุณได้หรือเปล่า ใช่คือ ต้องบอกไปก่อนว่าคนอย่างผู้หญิงใหญ่แก่ฝรั่งเศสคนนี้เป็นคนที่นิสัยเสีย จริง เป็นคนที่นิสัยเสียเป็นผู้หญิงที่ห่วยแตกมากที่สุดเป็นผู้หญิงที่ ดื้อด้านคือเป็นผู้หญิงที่โสสุดแล้วจริงๆโยนให้ปลาปลายังไม่กินเลยครับ ไปทำงานอะไรก็ไม่มีใครรับดูสภาพสิ
ดูเหมือนสเลเตจะมีส่วนที่อยู่เบื้องหลังอะไรไหม เข้ามาพัวพันเฉพาะในกรณีที่มีการฟ้อง FC ของสาวิตรีเนี่ย2คน แต่ก่อนน่าจะเคยสนิทรู้จักแล้วก็พูดคุยดีนะสเลเตกับ2คนนี้จริงไหมจ๊ะตอนสมัยที่สเลเตยังอยู่เป็น FC ของสาวิตรี แต่ตอนนี้ดูเหมือน FC ของสาวิตรี ส่วนดิฉันว่าแทบทุกคนมากกว่า ที่ยังอยู่ตอนนี้นะคะถ้าให้ชั่งน้ำหนักระหว่างความชิงชัง ระหว่างเมลีกับสเลเตดิฉันมองว่าสเลเตถูกเกลียดชัง มากกว่าเมลี เมลียังมีคน มองว่าซื่อ แล้วส่วนสเลเต ถูกมองว่าปั่น อันนี้ก็เห็นอยู่เข้าไปปั่น ก็ไม่แน่นะคะ FC ผู้ชายสองท่านนั้นอาจจะเคย พูดอะไรตรงๆเกี่ยวกับ สันดานของสเลเตก็ได้ แล้วก็พยายามที่จะดึงคนออกจากสาวิตรี อย่างที่บอกนะคะ คนชื่อคริสก็ถูกดึง ออกไปแล้วคริสนี่ก็โดนขู่ฟ้อง เหมือนกัน จริงไหมจ๊ะสเลเต ทุกท่านก็ดูเอาเองก็แล้วกันค่ะบูมน้อยฟ้อง ผู้ชายสองคนโดยอ้างว่าผู้ชายสองคนเนี้ยทำให้เขาเสื่อมเสียทำให้นั่นนี่ในขณะที่ในไลฟ์ที่บูมน้อยบอกว่าตัวเองต้องปกป้องศักดิ์ศรีต้องอะไรเนี่ยถึงได้ฟ้องนะคะ ก็พูดเหยียบย่ำคนอื่นเขา ไม่ต่างอะไร ถ้าบอกว่าการกระทำของผู้ชายสองคน ที่มาหมิ่นประมาทเขาเนี่ยผิด สิ่งที่บุมน้อยกำลังทำอยู่นี่ก็ผิด เพียงแต่ที่แตกต่างกันก็คือว่าดิฉัน ลั่นวาจาไว้แล้วว่าไม่ฟ้องใคร เพราะฉะนั้นบุมน้อยก็จะสามารถพูดได้คือกล้าพูดคนนั้นคนนี้สกปรกคนนี้เอาไปตายไปเอาไปให้อะไรกินก็ คือสามารถพูดได้หมด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะ ที่คุณบอกว่า ดิฉันเป็น กระดาษทรายที่มีขัดตัวเองมัวแต่ไปส่องดูคนอื่นเขา ถึงได้บอกไงคะดิฉันถึงได้บอกว่า พูดอะไรระวังมันจะเข้าเนื้อแล้วก็ไม่ทันขาดคำเห็นไหมคะ
สังคมมีไหมไม่มี เนี่ย หยิบคนนั้นคนนี้มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไปตำหนิเขาแต่มันเข้าลูกตัวเองทุกดอก <laughs> เหมือนกับไปบูลลี่คนนั้นคนนี้ขายปลาอบโอ่ง แต่ก่อนเขาก็เคยว่าผมนะว่าปล่อยให้เมียย่างนะเก็บ5เก็บ10เก็บปลาหมึกย่าง นู่นนี่นั่น แต่ลูกสาวนอกไส้ตัวเอง ขายหมูปิ้งขายข้าวจี่ เก็บ5เก็บ10เห็นไหมครับมันเวรกรรมไหมล่ะ แล้วคนที่คอมเมนต์สาปแช่งผมอยู่ ในคลิปประยานเมื่อวานนะขอให้ผมเจ๊งนะขอบคุณนะครับแต่คนที่เจ๊งไม่ใช่ผมนะ คนที่เจ๊งไม่ใช่ผมนะคนที่เจ๊งน่ะคุณคิดดูดีๆคือใคร จะขายออนไลน์อยู่ดีๆอยู่ในห้องแอร์ช่ำๆ กลับกลายเป็นต้องไปขายข้าวจี่ ขายหมูปิ้งขายแหนม แล้วก็มาโทษว่าเป็นเพราะว่าคนนั้นคนนี้ไปด่า เอาสินค้ามาขายแข่งเขาเขาก็เลยทำมาหากินไม่ได้ไม่จริงหรอกครับ เหมือนผมเดินไปดูตลาดผ้าคามขายผ้าคามอยู่10 ร้านครับทำไมทุกร้านเขาจึงขายได้ ใช่ไหม ร้านส้มตำเนี่ยนะครับหนึ่งตลาดจะมีร้านส้มตำไม่ต่ำกว่า2 ร้าน ทำไมเขาขายได้ครับ ถ้าคุณดีจริงถ้าคุณเก่งจริงอ่ะแต่พวกคุณอ่ะโทษคนอื่นไม่เคยคิดจะโทษตัวเอง ไง นะ ตั้งแต่คบกับแม่นอกไส้ลองดูชีวิตลูกนอก ไส้สิครับจนถึงทุกวันนี้เป็นไงบ้าง ผมไม่ได้ดูถูกผมไม่เคยดูถูกอาชีพที่ มันขายข้าวจี่ทุกอาชีพ มีคุณค่าหมด ขายข้าวจี่ก็มีคุณค่า แต่คุณ เป็นแม่นอกไส้เขา คุณไปบัฟ คุณไปบูลลี่คนที่เขาทำมาหากิน ทั้งนั้นที่ลูกนอกไส้ของคุณก็ทำมาหากินเหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวไปโทษคนอื่น นะแต่ผมก็ขอบคุณนะ FC ที่คอมเมนต์สาปแช่งผมผมขอให้ผมเจ๊งนะ แต่หน้าร้านหมึกย่างผม ก็นะร้านใหญ่กว่าร้านขายข้าวจี่นะ หน้าร้านยำร้านหมึกย่างผมอะ
เวลาบูมจะตีความอะไรอย่าตีความเอาแต่ใจตัวเองสิคะ ฉันไม่ได้ดูถูกอะไรเลยกลับชื่นชมเมียเธอด้วยซ้ำ ที่ เธอไปนู่นไปนี่ไปร้องเรียนไปทำความเดือดร้อนอะไรให้คนอื่นไปกันกับไอ้ขาหมูแล้วก็ไปดื่มไปกินไปเที่ยวกันในระหว่างนั้นคนที่เป็นคนหาเงิน คือเมียคุณที่ฉันพูดตรงนี้ ว่าแทนที่คุณจะอยู่ช่วยเมีย คุณไม่ได้อยู่ช่วยเมียงานหนักๆงานหรือทุกอย่างภาระแทบจะทุกอย่างเมียคุณเป็นหลักอยู่ทั้งนั้น นี่ตัวคุณเองนะก็มาบอกว่าสาวิตรีตกต่ำมาขายข้าวจี่เคย ขายอะไรอยู่สบายๆเขาสบายใจแล้วเขาก็ไม่ได้มีหนี้สินนะคะบางคนเปิดร้านใหญ่โต 2-3 คูหาอะไรก็ว่าไปเคยเปิดหมูกระทะเป็น เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ใหญ่โตอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ แต่สาขาหลักเจ๊ง ทำอะไรได้ไม่เกิน2ปี ปีกว่าก็ปิดตัวลงปีกว่าก็ปิดตัวลงอย่างนี้มากี่ครั้งกี่ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเปิดหน้าร้านใหญ่กว่าฉันมีนั่นมีนี่มากกว่ามันอยู่ที่ว่าใครขยันขันแข็งและทำจริง ไม่ได้นั่งขี้โม้
ใครที่ตกต่ำ ใครที่เจ๊ง ผมถามหน่อย ใครที่เจ๊งครับ ไม่ใช่ผมนะ คุณสาปแช่งผมนี่ผมยกมือท่วมหัวแต่พฤติกรรมที่ยายานเอาคลิปเกี่ยวกับเรื่องขายผ้าคาม ผมไปพูดนู่นนั่นแล้วไปใส่ร้ายป้ายสีพี่เมรีแบบเนี้ยมีหลักฐานไหมครับ คุณมีหลักฐานไหม เอามาเปิดหน่อยสิ เอามาเปิดหน่อยไม่ใช่ว่ากล่าวหากันลอยๆแบบนี้ แล้วสิ่งที่คุณพูดนั้น FC คอมเมนต์แบบนี้เหมือนกับจงเกลียดจงชังผม ที่ผมขายผ้าคามในราคานี้ได้ ผมขายได้ ตัวของลูกสาวคุณก็เหมือนกันเขารู้ว่าเขารับมาเท่าไหร่ นะครับ เป็นคนที่ไปจับผิดคนอื่นเขา แล้วไม่ดูตัวเองแล้วไม่ดูลูกตัวเอง ก็ปากแบบนี้มีแม่นอกไส้แบบนี้ไงครับ ลูกสาวก็ไม่สามารถที่จะเจิดจรัสอยู่บนโซเชียลได้ เพราะแม่นอกไส้มันทำลายความน่าเชื่อถือของลูกสาวมันไปหมดแล้ว เพราะแม่นอกไส้ของมันทำให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีออกจากมันไปหมดแล้ว เพราะแม่นอกไส้ชักใบให้เรือเสีย ด้วยการที่ผลักผู้ใหญ่ใจดีออกไปทั้งหมดที่เขามีตังค์ผลักคนในหมู่บ้านให้เป็นศัตรูกับลูกสาวตัวเอง จนลูกสาวเองอยู่ในหมู่บ้านนั้น ไม่ได้แต่กลับมาโทษคนอื่นว่าก็มึงขายสินค้าเหมือนกันกับเขา มึงขายแข่งเขา ผิดอีก <laughs> ใช่ไหมครับ
จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนไหนๆก็ตามทีนะคะ ถ้ามีแต่ตังค์แต่ไม่มีใจจริง ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่มีใครอยากได้ไว้หรอกค่ะ เพราะเห็นไหมคะ ยามรักยามที่เขาทำตาม เปนั่นเปนี่จ่ายนู่นจ่ายนี่เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้ พอเขาไม่ได้อย่างใจขึ้นมา ก็เอาออกมาประจานมานั่งพูด กูให้ไปเท่านั้นเท่านี้นะคะ แถมยังกล่าวหาเขาว่าเขาไปโกงเงิน ฟ้องยังจ๊ะ ช่อโกงน่ะ เมื่อไหร่จะฟ้อง อยากเห็น อยากดูว่าจะเอาอะไรมาฟ้อง ช่อโกงนะ เมรี ฟ้องหรือยัง แต่จะว่าไปตัวเมรีเอง อย่างน้อยก็เคยอุดหนุน เคยช่วยเหลือ มีสตางค์ให้ แต่สเลเตเนี่ยสิ <laughs> สลึงเฟืองก็แทบจะไม่กระเด็น <laughs>